สวัสดีค่ะทุกคน วราพรเก็บผักแมงลักหรือผักอีตู่มาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้เยอะแหละวันนี้คือเก็บมาแล้วแล้วก็ล้างแล้ว เพียงแต่มันยังสะเด็ดน้ำบ่ค่อยดีค่ะทุกคน ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนเบิ่งนำว่า วราพรถนอมมันไว้แบบใด ก็คือถ้ามันเป็นยอดจั่งซี้มาเนาะ วราพรก็เด็ดเอายอดจั่งซี้ค่ะทุกคนนี่ แล้วก็อันนี้มันแข็งไปเราก็ลิออกเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มาลิเอาตั้งแต่ใบมันค่ะทุกคน อย่างอันนี้มันยาว เราก็สิตัดเนาะ <coughs> ถ้ามันยาวก็คือ เหมือนกับว่า <coughs> ก้านมันยาวไปอ่ะ เราก็ตัดออก อย่างก้านพวกเนี้ยบ่ได้ตัดจ้ำเพราะว่า มันยังอ่อนอยู่ค่ะทุกคน ก้านเนี้ย มันยังอ่อนอยู่นะ ก็เลยแบบไม่ตัดทิ้งค่ะ เอามันจะได้บ่ไอ เวลาเราเอาไปใส่ช่องแข็งหรือช่องฟรีซไว้ มันสิบ่ได้ซ้ำเกินไปค่ะทุกคน อย่างก้านนี้มันอ่อนอยู่นะทุกคน อันนี้เราก็เด็ด เวลาพ่นจะเด็ดแบบนี้ อันนี้เด็ดทิ้ง อันนี้มันยังอ่อนอยู่นะ ไอ้ที่ก้านใน เพื่อที่จะบ่ให้มันอันเล็กไป ก็จะตัดเอาเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นช่อแบบนี้มาเลย ให้มันเหลือก้านก็คืออันเล็กมันจะได้ติดมาด้วย มันสิได้บ่มุ่นน่ะพี่น้องค่ะ จะได้บ่ละเอียดเกินไปเนาะ อย่างเงี้ย ก็พิถีพิถันมันแน่จักหน่อยค่ะทุกคนก็ มันก็เป็นธรรมดาใช่ไหม เพราะเราจะถนอมมันอย่างนี้ แล้วก็เด็ดมันเลยค่ะ อย่างนี้เขาก็เด็ดเลย ไอ้พวกนี้มันแก่แล้วมันก็เด็ด อันไหนมันแก่แล้วก็เด็ด ยังเหมือนที่ทุกคนว่า อันแบบนี้เอาไปลองซ้ำมันก็ขึ้นอย่างประมาณนี้ แต่มันหนาวก็คงไม่ขึ้นแล้วแหละ <laughs> นะ นี่ ก็เด็ดออกไป <coughs> คือแบบ ของมันมีน้อย เขาก็ต้องแบบว่าเฮ็ดแบบละเอียดแล้วก็ อย่างนี้ก็เด็ดเลยค่ะทุกคน อันยอดนี้ก็สวย ก้านนี้เราก็ทิ้งไป อันนี้เขาก็เด็ดจังซี่ก็จะประมาณนี้ อย่างตัวนี้ อันนี้มันเล็กๆอยู่ เนี่ย เวลาพ่อนก็สิเอาอันนี้ออกไป ตัดทิ้ง ก็ให้มันเหลืออยู่หน่อยนึง เพื่อว่ามันจะบ่ได้มุ่น คือละเอียดเกินไปอะทุกคนค่ะ นี่นะทำให้ทุกคนดูแบบนี้ เนาะ อย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็เอาไว้ได้ นี่ก็ตัดทิ้งไป นี่ ใส่ ได้แล้ว บางคนก็อาจจะว่า เออ มันแก่ไป ก้านมันแก่ไป ที่วราพรเฮ็ดไว้เพราะว่าบ่อยากให้อันเล็กๆเงี้ย ช่อเล็กๆเนี่ย มันละเอียดเกิน เฮาก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ ทุกคน นั่นแหละ ก็เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งนำค่ะ อันนี้คือวิธีของวราพรนะ แต่ถ้าคนอื่นจะเฮ็ดแบบใดนั้น วราพรบ่รู้นะ เพราะมันก็อยู่ที่ของใครของมันนั่นแหละทุกคน เนี่ย จั่งซี้ มันก็สิได้อยู่ของมันแบบนี้เนาะ ก็จะเด็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วเราค่อยเอามาแพ็คใส่ไอ้ที่แพ็คเนี่ย เห็นไหม ถ้าเฮาลิออกสิ มันก็สิเป็นอันน้อยๆ ติปิตะแปะ มันก็บ่สวยค่ะทุกคน มันสิเฮ็ดให้เหมือนกับเวลาเฮาไปเก็บแล้ว เอาไปแช่ในช่องแข็งแล้วมันจะละเอียด พอวราพรบ่ได้ <coughs> ลวกก่อน คือแบบเอาไปแช่แบบสดๆเลยค่ะ แช่แบบสดๆเลย เฮาบ่ได้ลวกมันนะ เพราะบางคนเพิ่นก็ลวกมันก่อนค่ะทุกคน มันก็จะได้เป็นชิ้นเป็นส่วนแบบนี้มาใช่ไหม งามเนาะ เดี๋ยวเวลาแพ็คแล้วจะให้ทุกคนดูเนาะค่ะ ไป ขออนุญาตเฮ็ดต่อก่อนค่ะทุกคน
วราพรเด็ดผักแมงลักหรือผักอีตู่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะเอามาใส่ถุงซีล ถุงซีลของวราพร เพราะวราพรมีเครื่องซีลค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่บ่มีเครื่องซีล เฮาก็ใส่ถุงแบบที่มีซิปรูดอะทุกคน ที่มีซิปถุงแบบนี้ก็ได้ ที่ถุงสำหรับใส่อาหาร เก็บแค่ช่องแข็งอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันใบใหญ่ไป ก็เอาถุงน้อยๆ ตามปริมาณของเฮานั่นแหละ คือของวราพรมันมีแต่อันใหญ่ ก็เลยเอาแบบใหญ่มาเบิ่ง ให้มีซิป เพราะว่าเฮาก็จะใส่ผักลงไปเนาะ ข้างใน แล้วเฮาก็ไล่ลมมันออก ไล่ลมออกแล้วก็ปิดให้ซิปมันค่ะ ก็เอาไปใส่ช่องแข็งเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าของวราพรก็จะใส่แบบนี้ค่ะ ก็จะเอาใส่ก็เอาผักตามปริมาณที่เจ้าของจะใส่แกงแต่ละครั้งเนาะ ทุกคนเนาะ จะใส่แกงใส่ผักแต่ละครั้ง เป็นหยังค่อยเอาแบบสดใส่ เก็บเป็นแบบสดไว้ เพราะส่วนตัวแล้ววราพรชอบแบบเก็บแบบสดไว้กว่า ว่าเพื่อที่จะมันจะมีกลิ่นมากกว่าที่เราเอาไปต้ม เราไปลวก บางคนเพิ่นก็สิเอาไปลวกน้ำร้อน แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นเพื่อจะให้สีของผักอีตู่น่ะ มันเขียว แล้วเวลากิน เพิ่นก็เอา <coughs> เดี๋ยว บางคนเพิ่นก็สิเอาไปลวกน้ำร้อน ลวกเสร็จแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็น น็อกแล้วเพิ่นก็เอามาใส่ในถุง ในถุงซีล เพิ่นก็เอาไปเข้าช่องแข็งไว้ พอเวลาจะกินเพิ่นก็มาเปิด ก็เอามันมาออกให้มันละลายก่อน แล้วก็เอามาใส่แกงค่ะ แต่ของวราพร วราพรเอาใส่แบบนี้ เพราะว่าวราพรมีความรู้สึกว่ามันจะหอมกว่าที่เราเอาไปลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็น ความรู้สึกของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ แล้วก็ความชอบของแต่ละคนมันก็บ่คือกัน อันนี้คือความชอบของเฮา ของเฮาก็สิเอาใส่ปริมาณนี้จัก 1 กำต่อถุงอิหยังซี้ แล้วแต่ว่าเฮาจะใส่แกงหลาย ใส่แกงน้อยอิหยังซี้ก็ผสมกัน บางคนเพิ่นก็บ่เอาดอก แต่ว่าเฮาเอาดอก เพราะว่ามันมีน้อยค่ะทุกคน ของมันมีน้อยเราก็จะไม่ทิ้งมันนะ คือเฮาอยู่ต่างประเทศก็ต้องรู้จักวิธีเก็บมันค่ะ ก็บางคนก็อาจจะใส่ถุงใหญ่กว่านี้ก็ได้ มันจะได้ไม่เบียดเบียนกัน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เวลาแกงหม้อหนึ่งก็สิใส่อยู่จักกำหนึ่งก็พอมั้ง ผักอีตู่ทุกคนค่ะ เฮาบ่จำ ก็แล้วแต่ คือมีหลายใส่หลาย มีน้อยใส่น้อย <laughs> แต่ปริมาณของเราก็แค่นี้ค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ได้อีก 2 ถุงอยู่ โอเค สรุปก็จะได้ 5 ถุง ผักอีตู่มื้อนี้เก็บมา อันนี้รอบที่ 2 แล้วที่วราพรซีลค่ะทุกคนค่ะ ที่ปลูกไว้ เพราะว่าอันนี้เป็นรอบ 2 เพราะว่ารอบที่แรกวราพรก็ซีลไว้แล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งตอนที่ซีลไว้แล้วเนาะ นี่เนาะ เอา ขอโทษที เพราะว่ามันไม่พอ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนที่วราพรเก็บเนาะ ส่วนโหระพาก็เฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องค่ะ มันสิใช้เวลาโดน วราพรก็สิเฮ็ดให้เบิ่งแต่อันนี้ก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะรีบไปทำงานอีกละ จับยัดมันลงไปเลย อีกอย่างวราพรก็เห็นของเพื่อนในกลุ่มอีกคนหนึ่งที่เขาเจ้าเก็บไว้น่ะ เพิ่นเอาน้ำใส่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาน้ำใส่นิดนึงว่าซั่น ให้มันนั่น ให้กลิ่นมันอยู่ว่าซั่น แต่วราพรก็ยังบ่เคยเฮ็ด เพราะว่าคิดว่ามันยุ่งยากหลายหลายขั้นตอน <laughs> ก็เลยบ่เฮ็ดมัน ได้แบบนี้แล้วที่นี่เฮาก็มาซีลมันค่ะ อันนี้ยกออกก่อน อึ๊บ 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 โอเค เครื่องซีลก็อยู่นี่แหละ ได้เท่านี้แล้ว เดี๋ยววราพรก็สิมา เฮาก็มาไล่ลมมันออกซื่อๆ เข้าเครื่องก่อนเนาะ เมื่อกี้นี่วราพรไล่ลมออก เพราะว่าเอาใส่เครื่องซีล พอเฮาไล่ลมออก เฮาก็กดปุ่มไอ้ซีลค่ะทุกคน กะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเบิ่งจักช็อตหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพราะปิดฝาแล้ว <laughs> คือกดให้มันปิดไปแล้ว เฮาก็ไว้จั่งซี้แหละ มันก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าซีลแบบใดเนาะ อันนี้เป็นเครื่องซีลของวราพรค่ะทุกคนค่ะ ปุ่มนี่ก็จะเป็นปุ่มไล่ลม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบว่าปิดน่ะ กดให้มันไหม้เนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็มีอีกอันนึง แต่วราพรก็ไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะใช้แค่สองอันนี้ ก็แค่ก็เปิดฝาขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ วราพรก็สิใส่ลงไปนี่ ให้มันลงล็อกของวราพรลงไป นี่ค่ะ วราพรล็อกก่อน ยังไม่ล็อก ล็อก เพราะว่าปุ่มล็อกของวราพรมันอยู่นี่ ก็จะกดปุ่มนี่ไล่ลม มันก็จะดัง นี่เห็นไหมทุกคนตรงเนี้ยมันก็จะไล่ลมของมันออกไป เขาก็ไล่ลมพอประมาณ ที่นี่คิดว่าพอแล้วก็ กดตัวนี้ กดซิปให้มันไหม้ ให้มันปิดค่ะทุกคน เครื่องมันก็จะทำงานอยู่ ของวราพรก็จะรอ ให้เครื่องมันหยุดก่อน พอเครื่องมันหยุดวราพรก็จะเปิดปุ่มล็อกขึ้นมา ก็เอาฝา เปิดขึ้น นี่ค่ะ มันก็จะซีลได้แล้ว อยู่ที่เฮาว่า คืออันนี้มันก็ปิดแล้วใช่ไหม ที่เฮาว่าอยากจะซีลแบบแน่นขนาดไหน ก็เอาพอประมาณบ่ต้องแน่นก็ได้ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคน เนาะ ล็อกตรงนี้ ก็กดปุ่มไล่ลม เสร็จแล้ว เปิดล็อก ก็เป็นอันว่าวราพรก็ซีลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ ใส่ไว้อย่างนี้แล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้ผักอีตู่ห้าถุง <laughs> ห้าถุง แต่โหระพาเดี๋ยวจะทำทีหลังค่ะทุกคน เพราะว่าเวลามันจะหมดก่อน <laughs> ต้องรีบ ที่นี่วราพรจะเอา อันที่ซีลไว้ให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้เอาไปใส่ช่องแข็งไว้แล้ว วราพรก็จะเขียนเป็น ภาษาไทยนั่นแหละไว้ว่า เป็นผักอีตู่หรือแมงลัก เขียนไว้เนาะ เอาใส่ไว้ในถุง ที่มีอีกถุงต่างหาก เพราะว่า มันมีหลาย ก็เลยต้องแยก คือที่วราพรแยกไว้แบบนี้ เพราะว่ามันจะมีโหระพา วราพรก็จะเอาโหระพาไว้อีกถุงหนึ่ง ก็คือใส่ไว้ในรวมกัน เพราะว่าเที่ยวก่อนวราพรเฮ็ดไว้แล้ว ไม่รู้ ก็มีในนี้ก็มี มีหอมด้วย ให้ทุกคนดู นะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันที่ซีลไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเฮาจะกินค่ะทุกคนค่ะ เวลาจะกิน ก็แค่มาตัดออกจั่งซี้ จะเอาไปใส่แกงก็เอาใส่ในตอนที่มันแข็งอยู่เลยก็ได้ เพราะว่าเฮาใส่หม้อร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ หม้อเฮามันร้อน อยู่ เฮาก็เอาใส่ลงไปเลย เฮากดลงให้มันล้ม ก็แค่นี้เฮาก็สิได้กินผักอีตู่ที่มีกลิ่นหอม หรือผักแมงลักที่มีกลิ่นหอมได้ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นอันที่วราพรซีลไว้เรียบร้อยแล้ว เที่ยวก่อนนั่นเนาะ เอาใส่ถุงไว้ รู้สึกตรงไอในนี้จะ มีหอมด้วย มีหอมนั่นแหละ ใบหอมวราพรก็เอา หอมที่ปลูกน่ะมาซีนไว้คือกันค่ะทุกคนค่ะ เวลาจะกินเราก็ หรือจะแกงอ่อมอะไรอย่างนี้ เราก็เอาออกมาก็ตัดเป็นหั่นเป็นช่อนแล้วก็ใส่ลงไปเลย เท่านี้ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ที่แรกก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปหรอกก็เลยอยากจะ เห็นมีคนถามว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่ก็เลยอยากมาอัดคลิป ก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนำว่าเฮ็ดแบบใดเก็บไว้แบบใดค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ